ครับ FC ทุกท่านครับ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มายามกับอีกเช่นเคยพี่น้อง แต่ว่าผมก็ใส่นกเขาถิ่มไว้ แต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวมายามกับ ย่านหนูติดมันเน่าพี่น้อง ย่านหนูย่านกระแตติดย่านมันเน่า ก็เลยมายามกับก่อน ไปพี่น้องไป วานนี้เฮาก็หมานอยู่แต้มหนึ่ง มื้อนี้เฮาสิหมานบ่พี่น้อง มาลุ้นมาชมกัน ว่าสิได้แต้มบ่ วานก็ได้อยู่แต้มหนึ่ง ง่าย หนีจากหนูเก่าไปแล้ว วานที่พ่วงนี่ก็หนูน้อยตายถิ่มคือพี่น้อง ง่ายไปใส่ใส่น้อง วานนี่ลืมดีพี่น้อง ใส่กับก็ใส่มั่วกันไป ลงหน้าลงหลัง พอมันค่ำเลยฟ้าวใส่ฟ้าวหนี วานนี่พี่น้อง ตัวหาด้วยกัน ใส่ใส่เนี่ยพี่น้อง ครับ เขาก็ทันพี่น้องเด้อ ทันละ ทันละ มุกเลย มีกับเสียบ่เนาะพี่น้องเนาะ มันยังมาเอาไปกินเนาะกับนี่เนาะพี่น้อง โอ้ มันคนให้มันมา โอ้ คุณพี่น้อง เห็นแล้วเสียบ ติดแต่ว่าท่านสิตายพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปกดเอากัน เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเด้อ เอาหมานแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ผมหากับอยู่ ผมติดคาเสียก กัดเสียกขาดไปพี่น้อง บ่ได้นี่ตายไป ไปผมเบิ่งมันแม่นตัวอิหยังพี่น้อง ใส่กับไปเมื่อวานนี่พยายามต่อของเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องครับ แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วมัน ใหม่อยู่พี่น้อง อุ่นอยู่ มาเด้อพี่น้อง มาหนึ่งแต้มหนึ่งพี่น้อง ไปครับ สองพี่น้อง แต้มแรกหมานไปแล้ว แต้มพี่น้อง มันหมาน ไปสายเนี่ยพี่น้อง เที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงบ่าย บ่ายโมงพี่น้อง ไปเนาะ หลังนี้ เพราะว่าผมก็หลงพี่น้อง ที่ใส่กลับก็ได้ลงหน้าลงหลัง ใส่อยู่ใส่นี่ใส่นี่พี่น้อง นี่เด้อนี่ พี่น้อง มันใส่มันควรเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไล่ตาไล่ตานี่ไง เอา พี่น้องลั่นคือบ่ติด โอ้ หลุดอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้ หลังนี้สงสัยหลุดพี่น้องนี่ครับ โอ้ เอามากินนู่น เห็นแต่ขาพี่น้อง ติดขา เนี่ยเอาไปกินด้วยพี่น้อง โอ้ย เนี่ยเอาไปกินด้วยพี่น้อง เอาไปกลับไปกินพี่น้อง โอ้ ยังเอาไปกินเนาะเนาะ ไปเด้อพี่น้อง ไล่หูไล่ตาแน่งไหม ครบเป็นกับหนึ่ง สอง สอนผมก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งหมดเด้อพี่น้อง ไปพยายามครับ ต่อไปพี่น้อง ผมใส่อยู่นี่หลัง เห็นบ่เนาะ มันคนมันลอยกินอีกแล้ว หลังนึงอยู่นี่แหละพี่น้อง ผมใส่ไว้ ลอกขอนไม้นี่แหละ ว่ามันห้อยหัวมาอยู่พี่น้อง ย่านแต่เพิ่นมาเห็นเพิ่นยามไปนะ โอ้ ยังพี่น้อง ผมยังบ่กินพี่น้อง ยังอยู่ครับ ไป ไป สามแล้วพี่น้อง หลังสาม สามหลังแล้วพี่น้อง สามแล้ว สามหลัง งุ่มแถวๆ นี้ อยู่ลงนี่ดิ อยู่ไสเนี่ยพี่น้อง ใส่ไปแล้วก็ลง เห็นปักเลยพี่น้องเอ้ย ลง สนแล้ว แล้วเที่ยวนี่บ่ หลงนี่พี่น้อง ใส่หลายอันแล้วก็หลง หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว เหลืออีก สามแล้ว หลังที่สี่นี่พี่น้อง หลังที่สี่กันพี่น้องเอ้ย ขางโคนนี่บ่ นี่ไป เอา มีขางโคนนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่กินบ่มีแนวกินพี่น้อง ไปครับ ปกติอยู่พี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวว่า สิมันแต้มหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้สิมันแต้มหนึ่งอีกบ่ สิมันหนึ่งแต้มนี่บ่ มันก็ตัวนี้บ่พี่น้อง โอ้ ไปพี่น้องไป ยังอีกสองหลังพี่น้อง สองหลังสุดท้ายหลังที่ผมใส่ไว้นี่ ลองมึงกันพี่น้อง ใส่ไว้นี่นะ ว่านคำๆนะพี่น้องเนาะ กับยังดีๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เห็นไหมครับพี่น้อง กับยังดีๆอยู่ครับนี่ครับ โอ้ ไม่ได้กิน เอาพี่น้อง ผมขอเปลี่ยนเหยื่อกันนะพี่น้องเนอะ เพิ่งใส่เทิงยามมาแล้วพี่น้อง ยามต่ออีกพี่น้อง เบื้องหลังคือให้ บ่ได้ถ่ายเบิ่งหมดทุกช็อตเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งช็อตแบบที่ถ่ายเป็นบางบ่อนพี่น้อง บางบ่อนก็บ่ได้ถ่าย บางบ่อนก็ถ่ายเด้อพี่น้อง หลังนี้อิหยังกินพี่น้อง กินมันจนหมด โอ้ บ่ลั่นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง บ่ลั่นครับ กินมันจนหมด จนหมดพี่น้อง ครับ เอาเรื่องกันพี่น้อง บ่ลั่นนี่พี่น้องเอ้ย เอาหมานแต้มเดียว เบิ่งข้าวแลงอีกนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่นกก้นอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง ข้าวแลงๆสิหมานอีกบ่ เอา ไปจบกับคลิปใส่ไม้นี่แหละพี่น้อง เบิ่งข้าวแลงเป็นไดพี่น้อง มายามอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่รถเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณแลงๆก็ได้มีโต ไปพี่น้อง ไปออกไปปิดคลิปอยู่รถนะครับ พี่น้อง มาหาอยู่หากินเฮา ผมก็บ่ได้สร้างคอนเทนต์อิหยังก็บ่เป็นนำหมู่เพิ่น เอาถ่ายคลิปเพียวๆมาให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ มายามกลับกะ ได้แต่ช่วงเช้าพี่น้องช่วงแลงกินแห้วพี่น้อง ใส่นกเขากับบ่มีนกเขาพี่น้องเอ้ยนก เป็นได้บุญนี่ครับนกเขาก็ต่อยากนกเขาต่อยากครับ กับมี มันในช่วงเช้าช่วงแลงกินแห้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเป็นกำลังใจ ที่ไปถ่ายคลิปยังพี่น้องได้เบิ่งได้ ชมกันผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้ยกินแห้ว